ขอโอกาสสาธยายพระสูตร อานิสงส์การเจริญเมตตาจิต เมตตสูตร ข้าพเจ้าได้สดับมาแล้วอย่างนี้ สมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาค ประทับอยู่ณพระวิหารเชตวัน อารามของท่านอนาถบิณฑิกเศรษฐี ใกล้พระนครสาวัตถี สมัยนั้นแล พระผู้มีพระภาค ตรัสเรียกภิกษุทั้งหลายว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ภิกษุเหล่านั้นทูลรับพระผู้มีพระภาคแล้ว พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เมื่อเมตตาเจโตวิมุตติ อันบุคคลเสพแล้ว โดยเอื้อเฟื้อเจริญแล้ว ทำให้มากแล้ว กระทำให้เป็นดุจยาน กระทำให้เป็นที่ตั้ง มันเจริญเนืองเนือง สั่งสมไว้โดยรอบ ปรารภด้วยดี พึงหวังได้อานิสงส์8ประการ 8ประการเป็นไฉน คือ หลับก็เป็นสุขหนึ่ง ตื่นก็เป็นสุขหนึ่ง ไม่ฝันเห็นสิ่งลามกหนึ่ง เป็นที่รักของมนุษย์หนึ่ง เป็นที่รักของอมนุษย์หนึ่ง เทวดาย่อมรักษาหนึ่ง ไฟยาพิษหรือศาสตราย่อมไม่กล้ำกลายผู้นั้นหนึ่ง เมื่อแทงตลอดคุณธรรมที่สูงขึ้นไปยังไม่ได้ ย่อมไปบังเกิดในพรหมโลกหนึ่ง ดูกรภิกษุทั้งหลาย เมื่อเมตตาเจโตวิมุตติ อันบุคคลเสพแล้ว โดยเอื้อเฟื้อเจริญแล้ว ทำให้มากแล้ว กระทำให้เป็นดุจยาน กระทำให้เป็นที่ตั้ง มันเจริญเนืองเนือง สั่งสมไว้โดยรอบ ปรารภด้วยดี พึงหวังได้อานิสงส์8ประการนี้ ก็ผู้ใดมีสติมั่นคง เจริญเมตตาอันหาประมาณมิได้ สังโยชน์ของผู้นั้น ผู้เห็นธรรมเป็นที่สิ้นไปแห่งอุปธิกิเลสย่อมเบาบาง หากว่าเขาไม่มีจิตคิดประทุษร้ายสัตว์แม้สักตัวเดียว เจริญเมตตาจิตอยู่ เพราะเจริญเมตตา จิตนั้นย่อมเป็นกุศล เขามีใจอนุเคราะห์หมู่สัตว์ทั้งปวง เป็นผู้ประเสริฐ กระทำบุญมาก ราชาผู้ประกอบด้วยธรรมเช่นกับฤๅษี ชำนะแผ่นดินอันประกอบด้วยหมู่สัตว์ เจริญรอยตามกัน บูชายัญเหล่าใด คือ สัสเมธ ความทรงพระปรีชาในการบำรุงพืชพันธุ์ธัญญาหาร ปุริสเมธ ทรงพระปรีชาในการเกลี้ยกล่อมประชาชน สัมมาปาสะ มีพระอัธยาศัยดุจบ่วงคล้องน้ำใจประชาชน วาชเปยะ มีพระวาจาเป็นที่ดูดดื่มน้ำใจคน ซึ่งมีผลทำให้นครไม่ต้องมีลิ่มกลอน การบูชายัญเหล่านั้นทั้งหมด ยังไม่เทียบเท่าส่วนที่ 16 แห่งเมตตาจิตซึ่งบุคคลเจริญดีแล้ว ดุจกลุ่มดวงดาวทั้งหมด ไม่เทียบเท่าแสงจันทร์ ฉะนั้น ผู้ใดมีเมตตาจิตในสรรพสัตว์ ไม่ฆ่าสัตว์เอง ไม่ใช้ให้ผู้อื่นฆ่า ไม่ชำนะเอง ไม่ใช้ให้ผู้อื่นชำนะ ผู้นั้นย่อมไม่มีเวรกับใครๆ สาธุ พระไตรปิฎก ภาษาไทย ฉบับหลวง สุตตันตปิฎก เล่มที่ 23 หน้าที่ 117 ถึง 118 ข้อที่ 91